คลิปนี้ก็มาชมพระสายหล่อครับ พระสายหล่อครับ หลากหลายหลายเหรียญครับ หลายเหรียญทั้งหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงแล้วหลวง ปู่ทวด หลวงปู่ทวดครับ วัดช้างให้ครับผม เหรียญแรกมาชมหลวงพ่อเงินก่อนเลยครับสำหรับผมสายตรง หลวงพ่อเงินครับผม หลวงพ่ออื่น ใครเถียงมาก็ว่าไปครับหลวงพ่อเงินเนี่ยเถียงผมไม่ได้นะครับ แท้คือแท้ครับ ไม่แท้ไม่เอามาไลฟ์สดครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรครับ กล้ารับประกันได้ทุกองค์ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม นี่ครับนี่เป็นไงครับ พิมพ์ลึกนะ เป็นพระหล่อโบราณก็จริงครับแต่ว่าลึก ตรงใต้คางของหลวงพ่อครับจะเป็นการหล่อ จะลึก ลึกลงไปครับขอบเหรียญ ขอบด้านขอบข้างครับ ไล่ลงมาครับ ลึกครับ ลึก นี่ เอาตรงหัวเข่าด้าน ซ้ายของหลวงพ่อครับ ลึก ลึก รอบเหรียญครับลึก ดูรอบๆเหรียญก่อนนะครับ เราจะส่องซูมให้ดู เนื้อแท้ครับเนื้อแท้ที่ถึงยุคของหลวงพ่อจริงๆครับ อันนี้เป็นพื้นผิวด้านหลังครับ นี่ครับ บางเหรียญจะมีรอยนิ้วมือกดลงไปครับกดเพื่อให้หนุนหุ่นเทียน ประกบให้แนบเนื้อกับบล็อกขององค์พระครับ พระจะได้ติดชัดๆครับบางองค์จะมีรอยนิ้วมือครับ บางองค์จะเป็น มี แผ่นไม้ กันมีแผ่นไม้แปะๆกดลงไปหรือใช้อะไรแปะแกะก็ได้ครับกดลงไปตาม ภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยนั้นครับ อาจจะเป็นผ้าเอาผ้ามารองแล้วก็กดหุ่นเทียนลงไปให้ติดครับ ไม่เสมอไม่ตายตัวไปครับแต่เห็นมีลายนิ้วมือครับ หลายองค์ครับ องค์นี้ไม่มีลายนิ้วมือครับ แต่ว่า รอยเม็ดแร่เห็นชัดเจนครับ การเทเราก็จะเท โลหะเหลวเข้าทางช่อครับ หล่อเป็นช่อครับ ตรงใต้ฐานของหลวงพ่อครับนี่ ก็จะมีการ มีปรากฏ รอยตะไบคือตัดก้านช่อออกตรงนี้ครับแล้วก็ตะไบออกครับ ตะไบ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 ถูออกครับ ก็จะมีรอยตะไบครับตรงใต้ฐาน เฉพาะใต้ฐานอย่างเดียวครับ พิมพ์ใหญ่ไข่ปลาครับผมนี่ครับเล็ก ต่อไปเรามาส่องซูมดูเนื้อพระกันครับสำหรับหลวงพ่อเงิน ถ้าไม่แน่จริงไม่กล้าประกาศตัวเป็นธรรมกะหลวงพ่อเงินครับ นี่ครับ ยังมีคราบดินเบ้าอยู่ครับ ขาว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 นวลๆครับ นี่ ขาวนวลๆนะครับ นี่ครับขาวๆนวลๆเป็นเหมือนแป้งครับ แล้วก็คราบดินเบ้าครับ เคยเห็นอยู่พิมพ์ขี้ตากับพิมพ์นิยมก็เคยเห็นอยู่มั้งครับดินสีเดียวกันครับ สีเดียวกันขาวๆนวลๆครับ ติดมากติดน้อยติดตามซอกตรงนู้นตรงนี้ก็แล้วแต่แต่ละองค์ครับ แล้วแต่องค์พระครับ ไม่เหมือนกันครับแต่ ดินอยากคล้ายๆกันครับ แต่สีเหมือนกัน นี่ครับ เนื้อพระจะแตกรากผักชีครับ สำหรับโลหะที่ผ่านเวลามาเป็นร้อยปีครับ มีผลกับ ระยะเวลามีผลกับโลหะครับ นี่ครับ โอเคครับต่อไปมาดูด้านหลังครับ ดูตรงนี้ก่อนเลยครับ หูปลิงหูปลิงครับ หูปลิงก็คือการเป็นห่วงครับเป็นห่วง สำหรับร้อย เชือกถักเชือกร้อยแขวนคอคนสมัยก่อนครับ ง่ายๆไม่มีกรอบไม่มีการใส่กรอบครับคนสมัยก่อน ก็จะคิดเอาง่ายๆแบบภูมิปัญญาชาวบ้านครับมี พระมีรูเพื่อจะถักเชือกห้อยคอได้แค่นั้นเองครับ นี่ครับหูปลิง นี่ครับประมาณนี้ครับ ด้านหลังครับหลังเหรียญครับ รอยปรากฏ เม็ดแร่หลุดล่อนออกไปเยอะครับ นี่เป็นไงครับ แท้ครับพระแท้ครับ แท้ก็คือแท้ครับ เพราะอะไร เพราะพระนี่ บอกออกมาครับว่าแท้ ความเก่าบอกออกมาว่าแท้โลหะคือโลหะนี่เก่าบอกออกมาว่าแท้ครับ มีหลายองค์ครับผมเห็น ถูกพิมพ์มีตำหนิตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้มีหมดครับแต่โลหะไม่เก่า ผิวพระยังตึงๆสดๆโอ้โหมันจะแท้ได้ยังไงครับ พระหล่อ อย่ามาชี้ตำหนิครับพระหล่อ ตำหนิไม่จำเป็นครับเอาที่โลหะความเก่าถึงยุคหลวงพ่อไหม สำหรับองค์นี้ถึงแท้แน่นอนครับ นี่ สำหรับ พระหล่อครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรหลวงพ่อเงินพุทธโชติครับ ถ้าชอบ สนใจอยากเช่า ซื้อมาครับผมทักมาครับผมทักมา ตามเฟซตามไลน์ผมครับ ทักมาครับ เฟซโบหลวงพ่อเงินบางคลานลั่นนภารุ่ฟ้าครับเฟซบุ๊ก แล้วก็ TikTok โบหลวงพ่อเงิน ทักมาครับผม แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ